กราบสวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับสปอยอนิเมะเรื่องคายะจังไม่กลัวหรอกนะ เป็นอนิเมะแนว horror ที่ปนความน่ารักของเด็กๆ ก่อนจะไปฟังฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำช่อง ถ้าพร้อมแล้วก็ไป เริ่มเรื่องมาที่โรงเรียนอนุบาลฮานามุงิ เด็กๆกำลังเล่นชิงช้าอยู่ แต่เหมือนน้องไมจังอยากจะได้ชิงช้าแบบซิ่งมั้ง ก็เลยพูดมาว่าแกว่งแรงหน่อยสิ แล้วก็มีมือดำๆมาผลัก ทีนี้ก็ร่วงเลยร้องไห้เลยทีนี้ คุณครูก็เข้ามาดู แล้วก็มีเด็กคนหนึ่งรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วก็ตัดมาที่ครูจีเอะก็บอกว่า พักนี้เนี่ยตกชิงช้ากันเยอะจังเลยนะคะ ครูมิสกิก็เลยบอกว่าน่า เป็นเรื่องปกติของเด็กนี่นาครูจีเอะก็ยังสงสัยอยู่ว่า ถึงจะเป็นแบบนั้นแต่สัปดาห์นี้ก็เป็น 5 ครั้งแล้วที่ตกชิงช้ากันเนี่ย แล้วครูจีเอะก็ได้ยินเสียงเด็กๆเหมือนจะทะเลาะกัน ครูจีเอะมีเด็กทะเลาะกับคายะจัง อีกแล้วเหรอ ขอเล่นหน่อยสิ ห้ามเล่นนะทำไมล่ะ ฉันต่อแถวเล่นอยู่นะ ถอยไปสิ แล้วน้องคนนี้ก็คือคายะจัง ครูแกก็มาพอดีเลย คายะจังทำผิดอีกแล้วนะ อย่าเอาแต่ห้ามมั่วซั่วสิ แล้วน้องก็ทำหน้างอนตุ๊บป่องไม่สนครูเลย ครูจิเอะเป็นคนรับผิดชอบของคายะจัง เพราะครูคนก่อนลาออกไปเพราะความเครียดสะสม หลายคนมองว่าคายะจังเป็นเด็กมีปัญหาทำตัวไม่ค่อยดี ครูจิเอะเลยได้มาเป็นคนดูแลแทน นี่อย่าเมินครูนะ หันมาฟังก่อน แล้วน้องก็วิ่งไปเลยไม่ฟังอะไรทั้งนั้น ครูแกเลยวิ่งตามไป เดี๋ยวก่อนสิคายะจัง แล้วน้องผู้ชายที่ทะเลาะกับคายะจังก็ดีใจเลยได้เล่นชิงช้าแล้ว ก็เลยพูดมาเลยว่า ใครก็ได้ผลักให้หน่อย ได้ตามคำขอเลยผลักอีก แล้วก็ผลักไปเรื่อยๆ แล้วก็มีเงาดำๆเกิดขึ้น ไม่เอาแล้วก็ได้ พอแล้ว แต่ก็ยังโดนผลักอยู่ไปเรื่อยๆ แล้วคายะจังก็มาช่วยไว้จับอยู่กึก หล่นชิงช้าเลย คายะจังเลยบอกว่า ถ้าไม่เอาแล้วก็ถอยไป พอเห็นคายะจังน้องก็โวยใส่เลย เมื่อกี้คายะจังเป็นคนผลักเหรอ ใจร้ายที่สุด ผลักแรงจนเกือบตกแล้วนะ จะไปฟ้องครู แล้วชิงช้าก็แกว่งไปเลย โดยที่คายะจังนั่งอยู่ น้องผู้ชายถึงกับตกใจเลย เอ๊ะ มันแปลกๆนะ แล้วชิงช้าก็แกว่งไปเรื่อยๆ จากนั้นก็มีเงาดำปรากฏตัวออกมา และเงานี้เป็นสิ่งที่คอยผลักเด็กๆให้ตกจากชิงช้า แล้วหน้าตาของมันก็คือแบบนี้ และเจ้าตัวมันก็พูดว่า เอาอีก เอาอีก ตกมาสิ แล้วคายะจังก็โดนผลักลงมา แต่น้องก็อย่างเทพใช้หมัดต่อยไปเลย ต่อยทีเหมือนไปเกิดใหม่ เพราะคายะจังเป็นสุดยอดผู้มีพลังวิญญาณ พอจัดการเสร็จคายะก็บอกว่า ไม่เป็นไรแล้ว มาเล่นชิงช้าด้วยกันไหม แล้วน้องก็วิ่งไปเลย ใครจะเล่นล่ะ ไม่เอาแล้ว น่ากลัวทั้งคายะทั้งชิงช้าเลย ทำเอาคายะจังเหงาเลย วิ่งหนีเฉย ครูจิเอะที่เห็นเมื่อกี้ทำเอางงเลย เมื่อกี้มันอะไรอะ แล้วก็ตัดมาที่ยูมิจัง คุณลูกเจี๊ยบอยู่ไหนนะจ๊ะเอ คุณลูกแมวเหมียวอยู่ไหนนะจ๊ะเอ เราอยู่ไหนนะจ๊ะเอ ฉันอยู่ไหนนะแล้วก็มีเงาดำๆออกมาจากหนังสือ ตัดมาที่โรงเรียน โหลโหลค่ะครูมิสกิจากโรงเรียนอนุบาลฮานามุงิค่ะ แล้วเหมือนว่าแม่ของยูมิจังจะโทรมาลาว่ามีไข้ เลยขอหยุดเรียน ครูมิสกิก็จะไปบอกกับครูจิเอะแต่ยังไม่ทันได้พูดเลย คายะจังบอกแล้วไงห้ามทำแบบนี้นะ นี่มันหนังสือของไอโกะจังกำลังอ่านอยู่นะ คายะจังเกาะเป็นตุ๊กแกเลย ไอโกะจังงอนเลย เกลียดคายะจังที่สุด แล้วก็เดินไปเลย ครูจิเอะก็ถามกับคายะจังว่าอยากอ่านขนาดนั้นเลยเหรอ แต่ก็ไม่อยู่แล้ว หายตัว เฮ้อ ไม่รู้เลยจริงๆว่าคิดอะไรอยู่เนี่ย ครูมิสกิเลยบอกว่าคิดมากไปเดี๋ยวจะเหนื่อยเอานะ การแกล้งกันมันเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆอยู่แล้วนี่นาแต่ครูจิเอะก็คิดว่าไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ว่าเป็นแบบนั้นจริงๆไหม ตั้งแต่เรื่องชิงช้านั้นก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลย แต่หลังจากคายะจังเป็นคนปราบสัตว์ประหลาดนั่น อุบัติเหตุจากชิงช้าก็ลดลง ถ้าอุบัติเหตุนั่นมันเกิดจากสัตว์ประหลาดแบบนั้น แล้วคายะจังรู้เรื่องนั้นอยู่แล้วล่ะ ไม่สิ ไม่สิ เป็นไปไม่ได้หรอก เราคงตาฝาดไปเท่านั้นเอง ครูจิเอะก็มองไปเห็นเทปที่ติดอยู่มุมหนังสือ ก็เลยไปหาคายะจังเลย เห็นน้องกำลังเอาเทปติดเต็มหนังสือเลย หยุดเลยนะคายะจัง ทำแบบนั้นกับหนังสือทุกคนอ่านไม่ได้สิ วันนี้แหละครูจะโมโหแล้วนะ เอาหนังสือนิทานที่แกล้งคนอื่นออกมาให้หมดเดี๋ยวนี้ ครูแกตะโกนทำเอาครูคนอื่นได้ยินหมดเลย สู้เขานะครูจิเอะ แล้วหนังสือก็กองเป็นตับเลย ครูแกท้อเลย เยอะขนาดนี้เลยเหรอ ครูจิเอะก็ถามว่าทำแบบนี้ทำไมล่ะ คายะจังก็บอกว่า พอห้ามเปิดหน้าต่อไป ครูจิเอะงงเลย แล้วคายะจังก็เดินหนีไปเลย ให้ตายสิ นี่มันอะไรเนี่ย นั่นก็ห้าม นี่ก็ห้าม แค่บอกเหตุผลมาสักหน่อยก็ได้ แล้วครูจิเอะก็หันไปเห็นหนังสือ เอ๊ะ มันเปิดอยู่เหรอ แล้วก็ตัดมาตอนเย็น ครูจิเอะเลยพูดว่า เอาล่ะ ต้องทำให้เหมือนเดิม แต่คำพูดของคายะจังก็ลอยมา พอห้ามเปิดหน้าต่อไป ครูจิเอะก็บอกว่าถึงจะบอกแบบนั้นก็ตาม แต่ก็ปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้หรอก ครูแกเลยลอกเทปออก แล้วเหมือน sense ของคายะจังจะทำงาน อย่างกับ Spider Sense เลย เป็นอะไรไปคายะจัง แล้วน้องก็วิ่งไปเลย ครูจิเอะแกะหมดเรียบร้อยแล้ว เรื่องอยู่ไหนนะจ้าเอ๋เหรอ ไหนลองดูหน่อยสิ อยู่ไหนนะจ้าเอ๋ แล้วก็แห่ ตกใจสิครับ โยนทิ้งเลย แล้วก็มีสัตว์ประหลาดตัวดำๆออกมาจากหนังสือ ครูจิเอะแทบช็อกเลยเจองี้ อยู่ไหนนะจ้าเอ๋ แล้วก็พัวไปเกิดใหม่เลย คายะจังเหรอ ก็บอกแล้วว่าห้ามเปิดเด็ดขาด ครูจิเอะเลยถามว่า คายะจังรู้ด้วยเหรอ ว่าถ้าเปิดออกมามันจะเป็นยังไง น้องก็พยักหน้าไป ครูจิเอะเลยคิดว่า คายะจังกำลังปกป้องทุกคนจากสัตว์ประหลาดอยู่สินะ ครูแกก็เลยถามไปอีกว่า คายะจังตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่ครูอีกคนก็เข้ามาก่อน เดี๋ยวเถอะคายะจัง ออกมาเดินเรื่อยเปื่อยคนเดียวอีกแล้วนะ ครูจิเอะกำลังทำงานอยู่นะ ไปเล่นกับครูทางนู้นเถอะ แล้วคายะจังก็บอกว่าครูจิเอะ แล้วก็ชี้ไปทางหนังสือที่เหลือ แล้วบอกห้ามเปิดทุกเล่มเลยนะ ครูจิเอะตกใจเลย ออกมาเล่มนึงแล้วยังจะออกมาอีกเหรอ ก็เลยทำตามที่คายะจังบอก เอาไปทิ้งเลย แล้วก็มีเหยื่อรายต่อไปมาเจอ ครูใหญ่นั่นเอง อ้าว ไม่เคยได้ยินเลยว่ามีของจะทิ้งเยอะขนาดนี้ น่าเสียดายจัง เอาไปขายให้ร้านมือสองก็แล้วกัน โชคดีจ้า แล้วก็ตัดมาที่บ้านคายะจัง พ่อคายะจังก็บอกว่าคายะจะไปแล้วนะค่ะเฮ้อเป็นหวัดหรือเปล่านะรู้สึกมันหนักหัวแปลกๆยังไงก็ไม่รู้คายะจังก็เลยบอกว่าป๊าป๊ามีอะไรเหรอผมยุ่งนะแล้วก็เหมือนมีเงาดำๆติดอยู่ที่หน้าพ่อของคายะจังพอคายะจังเอามือแตะเท่านั้นแหละเงาดำหายไปเลย ขอบใจนะคายะคายะจังก็หันไปโบกมือตรงหน้าต่างแล้วก็บอกว่าไปก่อนนะคะ ไม่รู้เลยว่าคายะกำลังโบกมือให้ใครแล้วระหว่างเดินวิญญาณก็เต็มทางไปหมดน้องเลยบอกให้พ่อหลบแต่บอกไปว่ามีอึหมาอยู่ แล้วก็ตัดมาที่ห้องน้ำโรงเรียนใครก็ได้เปิดให้ทีสิช่วยด้วยใครก็ได้เปิดให้หน่อย แล้วครูเจเอะก็มาพอดีเป็นอะไรนะตะโกนลั่นเลยแล้วน้องก็ร้องไห้เลยประตูเปิดไม่ออกครูเจเอะก็งงเลยเปิดได้นี่แล้วห้องน้ำก็ปิดใช้งานเลยบอกกับเด็กๆไปว่าห้องน้ำที่2จากขวาปิดใช้งานอยู่ห้ามใช้เชียวล่ะอาจมีคนไปใช้ห้องน้ำเยอะก็ได้อย่ากั้นเอาไว้นานเกินไปล่ะ แล้วก็ตัดมาที่ห้องน้ำบิ๊กจังวิ่งมาเลยจะลาดแล้วจะลาดแล้วคายะจังรีบเข้าไปใช้ก่อนเลยนะคายะจังก็เลยบอกว่าก็ได้นะแต่ยังไม่เปิดใช้งานนะสิมิดจังเลยบอกห้องนั้นใช้งานไม่ได้นี่นาคายะจังก็บอกไปอีกว่าคุณครูบอกว่าห้ามกั้นเอาไว้นานไม่ใช่หรอก็ช่วยไม่ได้นี่นาเพิ่งไปเล่นมาเองนะจริงสิคายะจังฉันจะเข้าห้องนี้ช่วยดูไม่ให้ครูมาทีได้ไหมคายะจังก็บอกไม่ได้เดี๋ยวโดนโกรธมิดจังก็บอกไปอีกว่าถึงได้บอกไงว่าให้ดูไม่ให้ครูมาไง แต่คายะจังก็บอกว่าถ้ามันเปิดไม่ออกล่ะมิจังก็เลยบอกไม่ต้องไปสนหรอกถ้าเปิดไม่ออกก็ให้คายะจังช่วยก็แล้วกันคายะจังดีใจเลยมีคนขอให้ช่วยด้วยแหละดีใจแบบหน้านิ่งๆ ทันพอดีเลย ต้องรีบออกก่อนที่ครูจะมาเห็นแต่ก็เปิดไม่ออกตามสูตรหนังผีเลยมิจังก็จะตะโกนให้คายะช่วยแต่มิจังก็คิดว่าคายะจังต้องไปเรียกครูมาช่วยแน่ๆแต่ตัวเองก็คิดอีกว่าถ้าติดจนออกไปข้างนอกไม่ได้อีกเลยล่ะต้องแห้งตายแง่ๆแต่ทำยังไงประตูก็ไม่เปิดสุดท้ายประตูก็เปิดแต่ก็มีอะไรไม่รู้มาปิดประตู ไม่ให้ไปหรอกนะฮ่าฮ่าฮ่าไม่มีคนช่วยน่าสงสารจังแล้วคายะจังก็พังประตูเข้ามาเลยไปทางนู้นเร็วมิจังก็วิ่งไปเลยคายะจังดีใจเลยมิจังเรียกชื่อฉันด้วยแหละคายะจังเลยจับไอ้ตัวประหลาดลงชักโครกแถมกดให้ด้วยเหมือนอะไรสักอย่างเลยทีนี้ก็หายลงไปเลยแล้วก็ตัดมาคายะจังวันนี้เราสัญญากันแล้วว่ายังไงนะห้องน้ำพักอยู่ใช่มันหมายถึงว่าอย่าไปแตะต้องไงแล้วทำไมมันเป็นสภาพแบบนี้ล่ะถึงจะเป็นการกลั่นแกล้งแต่แบบนี้ก็เกินไปนะทำไมถึงทำแบบนี้คายะจังโดนดุเลยแล้วในหัวคายะจังก็ลอยมาว่าครูครับคายะจังบอกว่าผีเป็นคนทำอย่าไปโทษคนอื่นสิรับผิดชอบสิ่งที่ตัวเองทำซะหยุดนะอย่าพูดด้วยสีหน้าจริงจังสิหน้าขนลุกแถมตอนนี้ก็ยังมาโดนครูมิสกิดุอีกแต่ครูจีเอะก็เข้ามาบอกว่านี่เป็นความรับผิดชอบของฉันเองนะคะหาหมายความว่ายังไงเพราะคิดว่ามันไม่สะดวกเลยจะซ่อมแต่ทั้งประตูทั้งเครื่องมือก็พังหมดเลยขอโทษที่ทำให้วุ่นวายค่ะ แล้วคายะจังก็รอดกลายเป็นครูจิเอะที่โดนบ่นแทนคายะจังเลยถามว่าทำไมต้องโกหกด้วยล่ะก็ถ้าบอกว่าผีเป็นคนทำใครจะเชื่อล่ะ ก็จริงแฮะถ้าครูมองเห็นคิดว่าครูคนอื่นก็น่าจะเข้าใจด้วยแต่ครูจิเอะก็บอกว่ามองไม่เห็นเลยสักนิดคายะจังก็งงเลยทั้งที่มองไม่เห็นทำไมถึงรู้ว่าเป็นฝีมือของผีล่ะครูจิเอะก็เลยบอกว่าก็เพราะเชื่อในตัวคายะจังอยู่แล้วนะสิถึงแค่บังเอิญแต่ครูรู้ว่าคายะจังกำลังปกป้องทุกคนอยู่ครูเองก็ต้องปกป้องคายะจังเหมือนกันครูจิเอะแล้วมิจังก็เดินเข้ามาคือว่านะคายะจังแล้วดูคายะจังทำหน้าไปแอบหลังครูด้วยครูแกเลยจับมาเลยนานาแค่คุยกันเฉยๆก็ได้มิจังเลยขอโทษที่ทิ้งให้อยู่คนเดียวแล้วก็ขอบใจด้วยทำเอาครูยิ้มเลยน่ารักเกิน แล้วก็ตัดไปตอนเย็นพ่อคายะจังก็มารับกลับบ้านครูจิเอะก็ถามครูมิสกิว่าคนที่มารับส่งคายะจังเป็นคุณพ่อตลอดเลยนะคะคุณแม่เขาทำงานอะไรหรอครูจิเอะยังไม่รู้เรื่องสินะแม่ของคายะจังน่ะแล้วก็ตัดไปป้าป๋าขอขี่หลังหน่อยเอ๊ะวันนี้ป้าป๋าปวดไหล่นะเพราะงั้นไงขอขี่หลังหน่อยแล้วก็มาถึงบ้านคายะจังก็วิ่งขึ้นไปบนบ้านเลยแต่พ่อก็ตะโกนมาว่าชั้น2ขึ้นไม่ได้นะแล้วก็มีห้องตรงหน้าที่คายะจังเปิดแล้วก็พูดว่าหม่าม้าแล้วก็มีเสียงกรีดร้องออกมาอย่างหลอนเลยพ่อคายะจังก็เลยบอกว่าหม่าม้าน่ะไม่สบายลงมาก่อนเถอะ แล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับสปอยตอนแรกปริศนาที่ทิ้งไว้ให้เราห้องของแม่คายะมีอะไรอยู่กันแน่ เล่าสปอยครั้งนี้อาจจะแปลกๆไปหน่อยนะครับเพราะว่าคนเล่าเองก็รู้สึกเหมือนจะเป็นหวัดหากชอบในการฟังสปอยแบบนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำช่องสำหรับวันนี้ก็บายจ้า